หวัดดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาก็เอิ้นว่าลายขอเกี่ยวพี่น้องอันนี้ เป็นหมี่25ลำพี่น้อง ลายขอเกี่ยว เป็นหมี่สองสอดพี่น้องหรือว่าเราอยากเฮ็ดเป็นสี่สอดก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ สองสอดเพิ่นก็ตำทีละสองเส้น ตำทีละสองเส้นแล้วเพิ่นก็เอาสีอื่นมาลองจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นหมี่สองสอดคันเป็นหมี่สี่สอดสิบ่ได้ลองพี่น้องก็สิตำทีละสี่สอดไปเลยพี่น้องอันนี้เป็นหมี่สองสอดก็ตำที ละสองสอดแล้วก็ลองพี่น้อง เพิ่นว่าหมี่สองสอดมันสิแตกต่างกันสองสอดกับสี่สอดสี่สอดสิบ่ได้ลองพี่น้องอันนี้สองสอดได้ลองพี่น้อง เราอยากเฮ็ดลายใดสีใดก็ได้หมดคือกันพี่น้องอันนี้ก็ได้หรือว่าอยากเฮ็ดจักลำก็ได้คือเก่าพี่น้องมีสองสอดกับสี่สอด อยากเฮ็ดจักลำก็ได้อยากเฮ็ดลายใดก็ได้คือกันพี่น้อง เพื่อสนใจอยากได้นำยายรัตมัดหมี่อยากให้ยายรัตมัดหมี่มัดให้หรือว่าอยากได้เป็นผ้าถุงก็สั่งนำยายรัตมัดหมี่ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าลายขอเกี่ยวพี่น้อง เป็นสีดำพี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากได้เป็นสีใดก็ได้คือกันพี่น้องสั่งมาได้ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้องสั่งมา หรือว่าอยากได้ลายหมี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออยากได้ลายหมี่ ไปเบิ่งไปนำไปมัดนำแนวก็ได้พี่น้องหรือว่าอยากได้เป็นผ้าถุงก็ได้หรือว่าอยากได้เป็นหัวหมี่ที่ มัดไว้แล้วไปย้อมให้แล้วไป แก้ปั้นหลอดตำเองเลยก็ได้พี่น้อง หรือว่าให้ตำให้ก็ได้พี่น้องหรือว่าอยากเอาไปมัดให้ซื่อไปย้อมเอาก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบแหละพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าด้ายประดิษฐ์พี่น้องอันนี้เป็นด้ายประดิษฐ์หรือว่าด้ายทุเล่ล่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเราก็นุ่งได้หมดทั้งสองทางล่ะพี่น้อง เอาไปตัดผ้าถุงหรือว่าอยากเป็นตัดเสื้อตัดหยังได้พี่น้องบ่ร้อนบ่เอาพี่น้องนุ่งดีพี่น้อง นุ่งได้ทั้งสองทางพี่น้อง นุ่งได้อังไม้พี่น้องเป็นด้ายทุเล่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาลายใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ เม็ดสองเส้นล่ะพี่น้องทางกว้าง เม็ดสองเส้น บ้านยายรัตมัดหมี่นิยมเฮ็ดเม็ดสองเส้นพี่น้องทางกว้างของปื้ม เป็นด้ายประดิษฐ์หรือว่าด้ายทุเล่พี่น้อง